นุตตราจาริยุปการจามาตาปิตาจายาตกะปิยามามังสุริโยจันติมาราชาคุณาวันทานาราปิจาพรหมามาราจาอินทาจาตุโลปการจาเทวตายามโมมิ
หลายหลายสำนักหลายสำนัก
เจ็ดก็
หลายสำนักมา
เอาได้เป็นดารา
ร่วม
อันนี้ช่องห้า
เป็นดาราบูโตได้ไหม
น่าแต่ช่องหนึ่งจนฮอดช่องเจ็ด
นี่แม่แสนละเอ้ย
โดยสบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้าๆเด้อพี่น้อง ไก่กำลังสิไปตักบาตรเนาะมาใส่บาตรเนาะอยู่โนนสูงเนาะ ใส่บาตรทำบุญนำลุงที่ได้ล่วงลับไปนะพี่น้อง ไปกับอีแม่พี่น้อง ไปตามตามกันไปเลยพี่น้องฝนก็ตกทางก็เปื้อนเมื่อคืนเมื่อคืนนี่พี่น้อง แนวทางพี่น้อง ฝนตกฟ้าห้อง เออฟ้าบ่ได้ห้องฝนตกซื่อพี่น้องฝนริน เบิดคืนเลยทั้งคืน ท้องฟ้าพี่น้อง สิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ เป็นลูกๆอยู่เลย เข้ามา ขอด เขาก็เตรียมเรียบร้อย
มันนั่น ฝนตกวันยากว่านี่จ้ะจ้ะจ้ะ
จัดเตรียมขนมพี่น้องนะ ขนมนมมาใส่บาตร
ทำสิปูสาว่าเขาปี
ลมพี่น้อง ลมหนาวอีกฮะ เสื้อพี่อ้ายมันจะอุ่นเหรอนี่
อุ่นเลยพี่บ่าว อุ่น สบายดีพี่น้อง เป็นทั้งนักแสดงเป็นทั้งตากล้องเนาะ ควบคู่กันไป
<laughs> เอาไปกันเลยทุกอย่างเนาะเป็นไปได้ พระ มาพี่น้อง อ๋อหาก็เห็นเน้นดอง
อันนี้น้ำลังก็ได้ มันมัน ให้ช่องวันถ่ายก่อนแล้วช่องหาสิถ่ายน้ำลัง เพราะว่าช่องวันมันดังนี่ ช่องหามันบ่ค่อยดัง ปิดไม้เขาน้ำแน่กล้องนั่น ให้เขากล้องนี่ไอ้ขี้น้อย ไอ้ขี้น้อยมันจะเขากล้อง สิเดี๋ยวหูได้มาเฮา
ถ้าเขา
ปิดมาแน่
ถ้าถ้าปินไปเดี๋ยวสิประจานน้องบ้าสวย
เอา ประจานไปแล้ว จะมาเสียปิดมาเสีย
ร่มกันหนาวพี่น้องนะ ห้องสิบเอ็ดอ่ะ ห้องสิบห้องเจ็ดอ่ะ
เออสองเจ็ด
ด้านหลังของเราก็สิมีแต่นักข่าวพี่น้องมาตามข่าว
สองไหนนะ ฮะ อ๋อสองหาสบายดี
เอาเอาบานนี้พี่น้องเด้อ
เงินเงินเงินเอาสิเริ่มเตรียมใส่บาตร
นี่นวดเด้อ ออกมา เฮ้ยเจ้าบ้าน ไปพากันออกใส่ก่อน
นี่ก็สิเป็นด้านหน้าของหน้าของ
เอาค้านมาไปใส่บ่ มันจะมีบ่กัน ถ้าเข้าแล้วบ่
หลายหลายสำนักหลายสำนัก
เจ็ดก็
หลายสำนักมา
เอาได้เป็น
ร่วม
อันนี้ต้องหา
เฮ้ยมาที่มาที่
เป็นดาราบูโตได้ไหม
น่าจะช่องหนึ่งจะช่องเจ็ด
กินแสนละเอ้ย
ซื้อบริการใส่รอด
ได้มาแล้วได้
ปลากันมีแต่
บริการบริการใส่รอด
ตอนนี้ก็เขาแม่ต้องเขาเป็นใส่ก่อนเนาะเขาแม่
ได้ที่ซื้อ
เขาแม่ก็ว่า
ได้บ่ได้อย่าเลย
คือของใส่บาตรของเจ้าของของ ซื้อมาไว้เรียบร้อย เวลาแขกคนมากับญาติพี่น้องมากับใครอยากใส่ก็ ใส่
ก็เรานั่งก็ได้ยืนบอกยังในกกเสาเสือ
เนี่ยพี่น้อง
มันแคบ
เสียงไอ้มีเด้อพี่น้องเด้อ นักข่าวมีเด้อพี่น้องเราเลยเสียงนะ
ไปสีใส่บาตรไปเลยไม่ไอ้พี่น้อย
อันนี้ช่องเจ็ด
กินก่อน
โอ้ยถ้าติ้งกัน ถ้าติ้งก็ได้คันน่ะนี่นี่ห้องเอาลูกมาแม่ เออห้องเอาลูกมาบ้านแม่
ใช้แม่คันเท่านี้
น้ำป้า
เออ
อันนี้ยืมก่อน
เออ คือใส่ลายแฮะ
เจ็ดบาท
สิบบาทบ่
เจ็ดบาท
เออ
ใส่เงินทำไมใส่แล้ว มีเงินซื้อขนมเลย เอาไว้ทำไมจ้ะ เย็บ
มามาเลยมาพี่น้องเอ้ยอย่าไปว่า อย่าไปเชื่อเพื่อนพี่น้องเอ้ย
เก้าบาทเด้อพี่
ไปขึ้นค่ะ ขึ้นนี่แม่ขึ้นนี่นะ ว่างก็อ่ะขึ้น พูดเกือบแล้ว ศิลวัตรศิลวัตรลาด
อนาคตต่อไป
เป็นศิลวัตร
คนที่เป็นศิลวัตรเด้ศิลวัตรไง
ที่เรียกว่าคือสังกะรีบ่
ที่ทางหลังนี่ล่ะ
จบบาทไหนเจ้าจบบาทไหน เออบาทบาทมันตั้งไว้เจ้าจบบาทไหนเจ้ามาตั้งไว้นี่ เออ
จบบาทนี่
เอาใส่ จบบาทที่บ่
วุ่นวาย
ตรงยางไปตรงยางมัน
ศิลวัตรเห็นได้ได้
เงินเขาใส่นี่แหละใส่นี่แหละเงินอะไร เงินใส่ลายแค่ สองแสน
น้องโซลาใส่สองแสนบ่
สองแสนกา
เฮ้ย
ไปไปอ่านเนี่ย
ใส่เบิร์ดรถ
บาทเดียวเลยจ้า
มาแล้วไหม
ไปไหน เลยแจกกับสิบ่
มาเราได้เวลาไปถ่ายแล้วพี่น้องมัน ใส่บาตรแล้วเหรอพี่น้อง ก็สิมาหยาดน้ำพี่ รับชิ้นพี่น้องมานะ
ฮัลโหล อ้าวบาดนี้เตรียมไว้พระหับสินเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะ อ่าญาติพี่น้องพากันมาไหว้พระหับสินเพราะว่าจะได้ถึงกันสุดท้ายแล้วเนาะเออหลังจากไหว้พระหับสินแล้วเฮาก็จะได้ถวายทาน อ่ากราบลง
ตาตามานั่งนี่เจ้า ไปไหน
พระ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตาภูตังทาวกิจักมาสานิวาสุทาลุนันตังเมตังภูเสกวิธีนาสิตวา
มุนินโทตันเตสะสะภาวัน
ตุเตสยมังคาลานิอุกิตาคตมาติหัตถสุทาลุอานิกาอันตรายปิวินาสันตุจเตสัสสะสยสิทธิทานังลาภังสุทธิภาคายัง
สังภารังสิริอายุจาวันโน
จาโภคังวุธิจัญญสวสัตตวัสสะจะอายุจะสิวัตสิทธิ ภวันตุสาปมังคลังราคันตุสาปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวันตุสาปมังคลังราคันตุสา
ปเทวตา
สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวันตุสาปมังคลังราคันตุสา
ปเทวตา
สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต สาธุสัพพสุขสัพพสุขสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรเคราะห์ปีก็ให้เคลื่อนเคราะห์เดือนก็ให้คลายเคราะห์วันก็ให้หายเหมือนน้ำ
บ่ว่าท่านจริงถือเอาคุณพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าและพระสังฆเจ้าว่าเป็นที่สารณะที่ผู้ทรงยังมีพราหมณ์ผู้หนึ่ง อยู่ในเมืองสาวัตถีมีเขาของเป็นนันมากถึงแปดสิบโกดพราหมณ์ผู้นั้น มีลูกชายคนหนึ่งเป็นที่หักแพงยิ่งนักเหมือนดังในตาของตน พ่อเลี้ยงใหญ่ได้อายุสิบเจ็ดปีก็บังเกิดโรคาพยาธิมาถึงตนก็จึงมรณะตายจากพ่อแม่ของตนเสีย
โนตาราจาริยุปกาลจามาตาปิตาจายาตากาปิยามามังสุริโยจันติมาราชาคุณาวันทานาราปิจาพรหมามาราจาอินทาจาตุโลปกาลจาเทวตายามโมมิสมาโนชาจามัจฉตาเวริกาปิจาสพเพสัตตาสุขิโยตุปุญญานิปกาตานิมิสุขังจติวิทังเทตุกิปังปะเปตะโวมาทังอิเมนา อุทิเสนาจากขิปะหังสุราภิเจวตันหุปาทานาเสทานังเยสันตาเนหินาธรรมายาวานิพานาโตมามังนาสันโตสัพพทาเยวายาสสะโตภาเวภาเวอุสุติสันสติปัญญาสันเลโกวิริยามินามาลาลักพันตุโนกาสังกาโตธัมโมนาโตวาลุตตโมนาโพจัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตาโลมามังเตโสธัมมานุภาเว นะ ทัสสะปุญญานุภาเวนะมาโลกาสังลักขันตุมาทุกขปัตตาจานิสุขพยาปัตตาจานิปยาโสกปัตตาจานิโสกโหตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวะอนุโมทันตุ สาธุขอให้บุญกุศลส่วนนี้ให้ไปหอดไปถึงด้วยเถิดสาธุ